สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับครูทิวอีกครั้งนะครับในรายวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการถอดคำประพันธ์นะครับผมอ่ะพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม อ่ะความหมายของการถอดคำประพันธ์นะครับการถอดการถอดคำประพันธ์เนี่ยคือการเก็บใจเก็บใจความจากคำประพันธ์นั้นมาเขียนใหม่ ด้วยภาษาร้อยแก้วที่สละสลวยเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับโดยยังคงเนื้อความเดิมไว้นั่นเองนะครับ หลักการในการถอดคำประพันธ์นะครับก็คือ หนึ่ง อ่านบทประพันธ์ที่นักเรียนจะถอดความให้จบหลายๆเที่ยวนะครับแล้วจับใจความให้ได้ว่าบทประพันธ์นั้นนะครับกล่าวถึงอะไรมีรายละเอียดอย่างไรนะครับ สอง คำประพันธ์ประเภทโคลงฉันท์กาพย์ กาพย์กลอนต่างๆนะครับจะต้องแปลเป็นร้อยแก้วทั้งหมดนะครับผม อ่าสามคำประพันธ์ต่างๆผู้ถอดคำประพันธ์จะต้องหาคำสามัญที่มีความหมายตรงกันนะครับมาใช้แทนเพื่อใช้เป็นภาษาของตนเองนะครับ สี่ การถอดคำประพันธ์นะครับไม่ให้อธิบายความต้องเขียนให้ตรงกับความเดิมอย่าเพิ่มความใหม่ ให้เกินไปจากที่ปรากฏในคำประพันธ์นะครับแล้วอย่าให้ความเดิมขาดหายไปด้วยนะครับผม อ่าต่อไปห้าครับพยายามรักษาเนื้อเรื่องบริบทของคำประพันธ์นั้นๆนะครับไว้คือต้องคำนึงถึงบรรยากาศของเนื้อเรื่องเดิมนะครับเช่น ถ้าเป็นบทที่แสดง ความศักดิ์สิทธิ์ความรักความสวยงามความโกรธนะครับก็จะต้อง ใช้ข้อความที่ถอด มาคงบรรยายคงบรรยากาศนั้นๆไว้เสมอนะครับผมอ่ะต่อไปหกครับ ไม่ควรแปลคำศัพท์ต่อคำเรียงกันไปนะครับควรถอดเอาแต่ใจความ อย่างตรงไปตรงมานะครับเป็นร้อยแก้วที่ง่ายๆนะครับ คำที่ใช้เรียกชื่อหรือว่าคำสร้อยประกอบชื่อเนี่ยให้ตัดทิ้งนะครับผม อ่าต่อไปข้อที่เจ็ดครับถ้าถอดความตามบทร้อยกรองมาแล้วนะครับ ให้ อ่าถ้าถอดความตามบทร้อยกรองมาแล้วนะครับทำให้ได้ประโยคที่ซับซ้อนนะครับก็ให้ปรับประโยคที่ซับซ้อนนั้นเป็นประโยคง่ายๆนะครับผม ต่อไปนะครับข้อที่แปดถ้าในบทประพันธ์นะครับใช้คำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งที่สองหรือว่าที่สามเนี่ยเวลาถอดนะครับต้องคงคำนั้นๆไว้นะครับ ต่อไปเก้าควรลำดับเนื้อความตามบทประพันธ์เดิมนะครับอย่าสลับความเป็นอย่างอื่นเว้นแต่การสลับนั้นนะครับจะช่วยให้อ่านเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อ่าต่อไปนะครับข้อความใดถอดแล้วยังไม่เป็นภาษาร้อยแก้วที่ดีนะครับก็สามารถขัดเกลาถ้อยคำสำนวนได้ตามความ สมควรหรือว่าข้อความใดถอดแล้วนะครับขาดความสำคัญ หรือสำนวนฟังขัดหูนะครับก็สามารถ แต่งถ้อยคำให้สละสลวยได้นะครับ อ่าสิบเอ็ดนะครับ เมื่อถอดความเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้อ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาดถือเป็นการตรวจทานไปในตัวนะครับ อ่าต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างการถอดคำประพันธ์นะครับ จากบทที่ว่า เบียดเบียน เสียดส่อช่อฉน ไปทนทุกข์นับกับกัน เมตตากรุณาสามัญ เป็นสุขทุกวันหรรษา บาปกรรมนำตนจะได้ไปสวรรค์นะครับ อ่าเป็นส่วนหนึ่งจากกาพย์พระชัยสุริยานะครับผม ซึ่งจากบทข้างต้นนะครับ ก็สามารถถอดคำประพันธ์ได้ว่า ผลบาปจากการเบียดเบียนและหลอกลวงผู้อื่น จะทำให้ตนนะครับต้องทุกข์ทนไปนาน ส่วนผลบุญจาก จากการมีเมตตากรุณานะครับ จะทำให้มีความ มีแต่ความสุขตลอดไปนั่นเองนะครับผม อ่าเป็นไงบ้างครับ หลังจากเรียนกันไปแล้วนะครับ พอจะเข้าใจไหมครับ อ่าน่าจะพอเข้าใจกันอยู่นะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ